นี่เรนะจังจ๊ะ ตื่นได้แล้วจ้า
สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณแม่
จ้าลูก ไปปลุกน้องแล้วก็ไปกินข้าวกันได้แล้วนะจ๊ะ แม่เตรียมอาหารเช้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้า
ได้ค่ะคุณแม่ นี่อาโอะคุงตื่นได้แล้ว คุณแม่ทำอาหารเช้าเสร็จแล้วนะ นี่ ตื่นสิ เช้าแล้วเหรอเนี่ย ใช่จ้ะ ไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ไปกินข้าวกันเถอะ โอเคครับ
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down.
ว้าว อาหารเช้าน่าทานมากๆเลยค่ะคุณแม่ มีผักด้วย
จ้า ถ้าอย่างนั้นลูกก็กินให้หมดเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
ครับ
Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick.
อ้าว กินหมดแล้วเหรอจ๊ะเรนะจัง เก่งมากเลยจ้า เอ๊ะ อาโอคุง ทำไมไม่กินผักเลยล่ะจ๊ะลูก
ก็ผมไม่ชอบกินผักนี่ครับคุณแม่ กลิ่นมันเหม็นเขียว แถมยังขมอีกด้วยอ่ะ
นี่อาโอคุงจ๊ะ รู้ไหมว่าผักนะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะจ๊ะ มีทั้งวิตามินแล้วก็สารอาหารต่างๆที่จำเป็นต่อร่างกายของเราด้วย ลองชิมดูหน่อยนะ มันไม่ขมอย่างที่ลูกคิดหรอกจ้า
ใช่ อาโอะคุง ผักน่ะอร่อยจะตาย พี่ยังชอบกินเลย ลองกินดูหน่อยสิ ไม่เอาอ่ะ อาโอะไม่อยากกินผักแม้แต่นิดเดียวเลย ไปดีกว่า อ้าว อาโอะจะรีบไปไหนน่ะ รอพี่ด้วย
ฮ่า ทำไมอาโอคุงถึงไม่ชอบกินผักขนาดนี้นะ จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย อ๋อ คิดออกแล้ว เอาล่ะ ในเมื่อลูกไม่ยอมกินผัก แม่ก็ต้องนำมาทำเมนูที่ลูกชอบแทนก็แล้วกัน นั่นก็คือ ไอศครีมผักผลไม้นั่นเอง ถ้าอยากรู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็ตามมาดูกันเลยจ้า ก่อนอื่นแม่ก็จะนำผักและผลไม้มาปั่นให้ละเอียดซะก่อน เริ่มจากฟักทอง
A tisket, a A green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
เสร็จแล้วก็นำมาใส่ถ้วยพักไว้ก่อน ต่อไปก็
A tisket, a tasket, a green and yellow basket.
องุ่น
I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
บรอกโคลี มะเขือเทศ แครอท ทับทิม เรียบร้อยแล้วผักและผลไม้ปั่นของแม่ ต่อไปแม่ก็จะเอาผักผลไม้ปั่นของแม่มาใส่ในถ้วยพลาสติกแบบนี้เพื่อนำไปเข้าเตาอบก่อนนะ นำมาอบกันเลย
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
นำที่เหลือมาอบต่อเลย
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
ว้าวทุกคนดูไอศครีมของแม่สิเปลี่ยนเป็นเนื้อเยลลี่สีสันสดใสมากๆเลย ต่อไปก็เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ
Do you know the Muffin Man, the
นำไปแช่ ตู้เย็นกันนะจ๊ะ แช่ไอศครีมของเราไปให้ครบทุกรสชาติเลย ว้าวทุกคนไอศครีมของแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่เด็กๆหิวกันหรือยังจ๊ะแม่ทำไอศครีมหลากรสมากินกันได้เลยจ้า
เย้เย้
เย้เย้ไอศครีมไอศครีมไอศครีม
ไอศครีมไอศครีมไอศครีม ว้าว นี่คุณแม่ทำเองหมดเลยเหรอครับ
ใช่แล้วจ้าอาโอคุง
โอ้โห คุณแม่ทำอะไรก็น่าทานไปหมดเลยนะคะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นหนูขอไอศครีมโคนสีชมพู1อันค่ะ
ได้เลยจ้า
ส่วนของผมเอารวมรสขอใส่ถ้วยใหญ่เลยนะครับคุณแม่
ได้เลยจ้าอาโอคุงรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแม่ทำให้พี่เขาก่อน
ได้เลยครับ
นี่จ้าเรนะจังอยากใส่ท็อปปิ้งอันไหนก็หยิบใส่ได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะคุณแม่ อุ๊ย อร่อยจังเลย
ต่อไปของอาโอะคุง เอารวมรส แม่ก็จะเอาใส่ถ้วยให้เลยนะจ๊ะ มาแล้วจ้า ไอศครีมของอาโอะคุง
ว้าว น่ากินสุดๆไปเลยครับคุณแม่ อาโอะคุงจะกินให้หมดเลยครับ
จ้า
ฮ่ายอร่อยจังเลย
เป็นยังไงล่ะจ๊ะอาโอคุง ฝีมือการทำไอศครีมของแม่
เป็นไอศครีมที่อร่อยมากๆเลยล่ะครับคุณแม่ อร่อยทุกรสเลย ว่าแต่มันเป็นรสอะไรบ้างอะครับ ผมรู้สึกว่าไม่เคยกินรสชาติแบบนี้มาก่อนเลย
ไอศครีมพวกนี้ก็ทำมาจากผักไงล่ะจ๊ะอาโอคุง ผักที่อาโอคุงไม่ชอบกินนะจ๊ะ
เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ทำจากผักงั้นเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยว่า ไอศครีมที่ทำจากผักจะมีรสชาติอร่อยขนาดนี้ เห็นไหมล่ะอาโอะคุง พี่บอกแล้วว่าผักน่ะไม่ขมหรอก อร่อยมากๆเลย
ใช่จ้ะ อร่อยแถมยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
จริงด้วยครับแม่ ถ้าอย่างนั้นวันหลังคุณแม่ทำเมนูผักให้อาโอะคุงกินอีกนะครับ อาโอะคุงจะฝึกกินผักแล้วครับ
ได้สิจ๊ะอาโอคุง งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะทำเมนูผักแบบจัดเต็มให้เลยดีไหมจ๊ะ
เย้
เย้ ดีเลยค่ะคุณแม่
ดีจังเลยครับคุณแม่
<laughs>
อย่าลืมกดติดตามช่อง Fairy Doll TV ของพี่นุ้ยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ